ที่ขั้นหนังสือญี่ปุ่นข้างอาคาร
คุณครูอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็มีน้องๆ Sharing Bank เนี่ยมาช่วยแชร์ความคิดแชร์ไอเดียกันนะคะอ่าผสมผสานแลกเปลี่ยนกับน้องๆที่โรงเรียนบ้านตะโกตาเนตนะคะ ก็ทั้งสองฝ่ายครูคิดว่าก็คงจะได้รับความรู้กันทั้งสองฝ่ายทางด้านอ่าน้องๆที่โรงเรียนตะโกตาเนตก็จะได้การทำอ่าสมุดทำเองใช่ไหมคะ การทำแหวนนะคะ วาดรูปการ์ตูนอะไรที่คั่นหนังสือญี่ปุ่นใช่ไหมคะ แล้วก็การเรียนรู้เรื่องการทำเอ่อโปรแกรม Picasa ใช่ไหมคะ ครูคิดว่าทางนี้อ่ะน้องๆ โรงเรียนบ้านตะโกตาเนตเนี่ยก็จะได้ความรู้มากมายจากน้องๆที่มา sharing ไอเดียกัน sharing bank กัน
อยู่ที่ฐานพิกซ่าฐานมือครับ ต้องสอนตั้งแต่พื้นฐานการเปิดเครื่องไปถึงปิดเครื่อง แล้วก็เริ่มสอนตั้งแต่เริ่มคลิก ไปจนสร้างภาพยนตร์ได้ ความตั้งใจของน้องดีมากเลย เกิดความภาคภูมิใจในตัวเองว่า เราเคยเป็นผู้ให้กับเขาไม่เคยเป็น แล้วแต่ก่อนเคยจะเป็นผู้รับ
รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้เรียนรู้จากพี่ๆทุกคนที่มาสอนค่ะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับภาพตัดต่อ เกี่ยวกับคอมแล้วก็พี่ๆเขาก็ใจดีมากค่ะ ก็จะนำไปสอนน้องๆต่อๆกัน แล้วก็จะนำไปบอกคนอื่นๆด้วยค่ะ
หนูอยู่ที่ฐานสมุดทำมือค่ะ ก็คือแบ่งปันความรู้ การทำหนังสือ การทำห่อ เอ๊ย การห่อปกสมุดบันทึกค่ะ ก็คือเราจะห่อปกเป็นขั้นตอนน่ะค่ะ แล้วเราก็จะสอนน้องๆว่าการห่อปกด้วยกระดาษสาห่อยังไงค่ะ ก็รู้สึกดีค่ะที่น้องเขาทำตามที่ที่พวกเราได้สอนไป
ดีใจที่ ได้มา อบรมกับพี่ๆ สมุดทำมือนี่ก็ เราเอาไปเป็นสมุดบันทึกประจำวันได้
ฐานนิทานพื้นบ้านค่ะ แล้วก็ ทางน้องๆบ้านตะโกตาเนี่ยนะคะจะจะมีโรงละครอยู่แล้วนะคะ ส่วนเราก็จะเอาเรื่องมาแล้วเราก็มาแมทกันค่ะ แล้วเราก็จะเป็นละครขึ้นมาให้ได้ดูกัน ค่ะน้องๆเนี่ยมีความตั้งใจดีมากค่ะน้องๆให้ความเชื่อฟังนะคะ แล้วก็จะมีการ สอดแทรก ให้ออกออกความคิดเห็นนะคะแล้วก็มาร่วมกันออกความคิดเห็นกัน แล้วก็จะได้ ความคิดใหม่ ๆ ขึ้นมาค่ะ ค่ะรู้สึก ดีมากค่ะรู้สึกภูมิใจค่ะ น้องๆเนี่ยให้ความรู้สึกสนใจ ค่ะ
ฐานทำแหวนค่ะ มูลค่าที่ ที่ทำนะคะ มันต้นทุนก็ไม่มากอะค่ะ คือสามารถถ้าเราถ่ายทอดให้น้องๆแล้วน้องๆสามารถไปซื้อแล้วก็มาทำเองได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเงินประมาณสักห้าสิบบาทเราก็สามารถทำได้หลายๆอย่างหลายๆวงอะค่ะ การเป็นผู้ให้นะคะ คือเรามีความรู้มาแล้ว เราก็สามารถถ่ายทอดให้ผู้อื่นได้รับ ซึ่ง ความ สามารถอย่างเงี้ย คือแต่ก่อนเราไม่เคยให้คนอื่นใช่ไหมคะ ตอนนี้เราได้มาถ่ายทอดให้ผู้อื่นได้รับรู้ เราก็มีความสุขภูมิใจอะค่ะ เราไม่เคยทำสิ่งใดๆให้สังคม เราก็เลยอยากลองมาเข้ามาดูว่าการที่ได้อยู่ในสังคมนี้มันมีความรู้สึกยังไง แล้วพอเราได้เข้ามาอยู่แล้วเรามีความรู้สึกภูมิใจมากที่เราได้เข้ามาอยู่ มันทำให้ ตื้นตันใจอะค่ะ มีความรู้สึกดีอะค่ะที่ได้เข้ามาอยู่ในโครงการนี้ แล้วเราก็อยากอยากไปที่อื่นๆอีกหลายๆ หลายๆที่อะค่ะ
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำแหวน นำไป บอกต่อกับน้องๆค่ะ
ค่ะสำหรับนัทนะคะนัทก็อยู่ฐานวาดการ์ตูนนะคะเป็นการสอนน้องในเรื่องการวาดการ์ตูนเพราะนัทจะถนัดในเรื่องการวาดการ์ตูนแบบญี่ปุ่นหรือแบบมังงะ ก็คือการวาดการ์ตูนแบบน่ารักพระเอกหล่อนางเอกสวยอย่างเงี้ยค่ะก็เนี่ยค่ะเป็นการสอนสอนการวาดการ์ตูนเพื่อให้น้องเกิดความจรรโลงใจแล้วก็สามารถ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ได้ค่ะ ค่ะนัทนะคะก็ฝึกการวาดการ์ตูนนี้มาตั้งแต่ยังเด็กๆคือมันเป็นความชอบส่วนตัวแล้ว แล้วก็แล้วก็พัฒนามาจากการที่ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ทุกวันนะคะนัทก็เลยอยากที่จะมาแชร์ความรู้นี้ให้กับน้องๆที่เขายังไม่มีประสบการณ์หรือเขาอาจจะยังต้องการความช่วยเหลือในการให้คำแนะนำในการวาดการ์ตูน นัทก็เลย ขออาสาสมัครมาทำงานนี้นะคะ อย่างแรกก็คือ รู้สึกเห็นด้วยค่ะกับคำว่ามือของผู้ให้มักเหนือมักอยู่เหนือกว่ามือของผู้รับค่ะ รู้สึกมีความสุขมากที่เราได้เอาความรู้ของเราที่มีอยู่เนี่ยไปให้กับน้องๆ ไปถ่ายทอดให้กับน้องๆ ซึ่งดีกว่าการเก็บไว้กับอยู่กับตัวเองมากเลย เพราะว่าถ้าเราอยู่กับตัวเอง ความรู้นี้มันก็ไม่ได้ไปมันก็ไม่ได้กระจายไปที่ไหนเลย แต่ว่าถ้าเราแบ่งปันความรู้ให้น้องๆ น้องๆ คนไหนที่เขาสนใจจริง ๆ หรือเขาอยากจะพัฒนาต่อ เขาก็อาจจะไปสอนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เขาที่เขารู้จักทำให้ความรู้นี้เกิดการถ่ายทอดไปเป็นลูกโซ่ลูกโซ่ลูกโซ่ แล้วก็เกิดผลประโยชน์อีกมากมายค่ะตามมา
น้องๆของทีมงาน Sharing Bank นะคะที่มาเนี่ยก็จะมาได้ความรู้เอ่อเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอยู่ในฐานชาวป่านะคะ ยกตัวอย่างเช่น การที่เราจะหุงข้าวเนี่ยเราก็อยู่ในป่าใช่ไหมคะก็จะมีกระบอกไม้ไผ่นะคะเราก็จะเอากระบอกไม้ไผ่เนี่ยมาตัดป้องตรงกลางนะคะ แล้วก็เอาข้าวสารนะคะ ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่น้ำก็เป็นการหุงข้าวทำไข่เผาใช่ไหมคะไข่ปิ้งเนี่ยเราก็เอาสามารถใช้ทิชชู่นะคะ ที่เรามีเนี่ยก็ชุบน้ำก่อนชุบน้ำเสร็จแล้วเราก็ไปห่อไข่ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาไปวางอ่าเป็นแนวดิ่งนะคะ ตั้งแล้วอ่าไข่ก็สักประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะไข่ก็จะสุกข้าวก็จะสุกด้วยนะคะ คุณครูคิดว่าตรงนี้ทั้งสองฝ่ายนะคะ ก็คงจะได้รับความรู้และสามารถที่จะนำไปใช้ต่อและที่สำคัญอย่าลืม ไปแบ่งให้คนอื่นต่อๆไปด้วยนะคะ
เราจะ เป็นพลังเล็กๆ เป็นแรงเล็กๆ เชื่อมรักเอาไว้เป็นเครือข่าย เอาความเข้มแข็งและที่อ่อนไหวเชื่อมไว้ด้วยกันอีกครั้ง เป็นพลังเล็กๆ เป็นแรงเล็กๆ ที่ยึดโยงไว้ด้วยความหวัง ให้ความรักได้คอยนำทางนำใจของเราสร้างฝันดีๆร่วมกัน ให้ใจของเราสร้างฝันดีๆร่วมกัน ให้ใจของเราสร้างฝันดีๆร่วมกัน